สวัสดีครับ มื้อนี้ก็อยู่อู่นะครับ เตรียมขึ้นของนะครับเด้อ นะครับ อยู่อู่ไพฑูรย์การเกษตรคือเก่าพี่น้อง ตอนนี้ก็นะครับ กำลังเร่งเครื่องนะครับผม ทุกมื้อแหละพี่น้อง มันออเดอร์มันหลายแฮงนะครับผม ทั่วประเทศไทยนะครับ บ่ว่าแต่ว่าภาคตะวันตก ภาคตะวันออก ภาคเหนือนะครับ ไปถึงภาคใต้ตอนบนนะครับผม ฮอดแถวพุ้นละ เพชรบุรี แถวๆ พุ้นละพี่น้อง มันหลายนะครับพี่น้อง อันนี้ก็กำลังสิเตรียมของนะครับ ขึ้นไปจังหวัดกาฬสินธุ์กับร้อยเอ็ดพี่น้องเด้อนะครับ ตัวนี้สิเป็นไอ้ 50 แรงคานบนนะครับ สองกระบอกนะครับ ตัวนี้สิเป็นสองกระบอกนะพี่น้องเด้อ 50 แรงคานบนสองกระบอกสีเขียวนะครับ กระบอกเหลือง ที่แล้วก็จะเป็น MU นะครับ MU ของไอ้จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม อำเภอสมเด็จนะครับ รู้สึกจะเป็น MU 49 แรงนะครับผม แยกระบบคือกันนะครับ แล้วก็ที่เป็นไอ้ 47 แรงสีน้ำเงินเหมือนเดิมนะครับ พุ้นละอยู่พุ้นนะครับ งานมันหลายพี่น้องเด้อ นี่ก็สิเป็นขาค้ำมันนะครับ เขาเฮ็ดไว้คือสวยงาม นี่แหละ พวกนั้นก็สิเป็นพวก สิไป กลับจากนี้ก็สิไปสระแก้วต่อเลยนะครับผม ไปวังน้ำเย็นนะครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็น 40 แรงเสร็จแล้วนะครับ กำลังขึ้นของสายไอ้มุกดาหาร ศรีสะเกษนะครับ นี่นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นขึ้นมื้อนี้นะครับผม มื้อนี้สีน้ำเงินทั้งนั้นนะครับผม เพราะว่าสีน้ำเงินกำลังฮิตกันแฮงนะครับผม เพราะว่ามันติดตัดกับตัวรถแล้วมันสวยนะครับผม กระบอกเหลืองนะครับ ทุกอย่างเป็นเหล็กรางน้ำเบิดนะพี่น้องเด้อ นี่ครับ นี่แหละเหล็กรางน้ำนะครับผม ติดตั้งถึงหน้าบ้านทุกตลอดนะครับ แล้วแต่ลูกค้านะครับ ลูกค้าอยากเอามาอู่ก็ได้ บ่ได้ว่ากันนะครับผม นี่ครับ เหล็กรางน้ำหูแบบหกหูนะครับพี่น้อง กอง่ายนะครับ กอสองผืนน่ะง่ายพี่น้องเด้อ นี่แหละ คือเก่าพี่น้อง บ่มีหยังหลายดอก ปกติของเฮาที่เคยเห็นล่ะ อันนี้เป็น 40 แรงเนาะ ตอนนี้ค่ะ 40 แรง 40 แรงอยู่ที่วังน้ำเย็นนะครับผม สระแก้ว ส่วนนะครับ ร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ดมีสองคันนะครับ โพนทองนะครับ วันนี้ที่ได้ขึ้นมื้อแลงนะครับผม 2-3 ทุ่มนะครับ มีโพนทองแล้วก็นะครับ โพธิ์ชัยนะครับ เสร็จจากโพธิ์ชัยก็สิไปสมเด็จต่อเลยนะครับ สมเด็จหลายครับ นะครับ เบิ่งออเดอร์งานเฮาก็รู้นะครับ กำลังเฮ็ดขึ้นใหม่อีกนะครับนี่ นะครับ ขึ้นใหม่เบิดนะครับ เบิ่งเหล็กเฮานะครับ แป๊บเดียว บ่ถึงอาทิตย์เบิดนะครับนี่ พวกเฮาเฮ็ด คืออาทิตย์ละ 10 เครื่องนะครับ ต้องได้นะครับ อาทิตย์หนึ่งต้องได้ 10 เครื่องแต่เหล็กนะครับ อาทิตย์หนึ่งเบิด อาทิตย์หนึ่งเบิดนะครับ อันนี้คือเป็นงานที่เฮาขึ้นนะครับ เป็นงานเชื่อมทั้งนั้นนะครับ งานเชื่อมล้วนๆ นะครับนี่ อันนี้บ่ทันได้พ่นสี บ่ทันเจีย กำลังสิเฮ็ดนะครับผม ตัวนั้นก็กำลังขึ้นส่วนต่างๆ ให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ นะครับ งานมันต้องละเอียดนะจักหน่อยนะพี่น้องเด้อ นะครับ เพราะว่ากว่าพี่น้องต้องได้นะครับ งานคุณภาพไปจักหน่อยนะครับผม นี่เราก็จะขึ้น แล้วผ้าเพิ่นก็สั่งผู้ละประมาณผู้ละ 10 20 ผืนนะครับผม แล้วแต่ผู้ใดมีเงินหน่อยเงินหลายนะครับ หรือว่าผู้ใดก็เอาไปทดลองใช้นะครับ ส่วนมากเพิ่นก็เอาไปใช้เลยนะครับ 20 ผืน เพราะว่ามันบ่แม่นหน้าทดลองแล้วครับ มันหน้ากู้จริงแล้วนะครับ ก็ได้ผลกับเพิ่นก็จั่งนะครับ พากันสั่งนะครับ เพิ่มผู้ละ 30 20 ก็แล้วแต่นะครับ นี่ ผู้ใดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ 0981523040 นะครับ ชุดยกมันอเนกประสงค์นะครับ มีพร้อมชุดตักด้วยนะครับ ในอนาคตเฮ็ดเป็นปากคีบนะครับ เอาไปเสริมให้พี่น้องนะครับ นี่ครับ ในอนาคตนะครับ เพราะว่าผมบ่ทันได้เฮ็ดตอนนี้นะครับ เพราะว่าปากคีบนะครับ คนสอบถามเข้ามาหลาย แต่ว่าพวกผมน่ะบ่มีเวลาในการผลิตนะครับ เพราะว่าถ้าเฉพาะชุดยกมันซื่อๆนี่ก็เดือนหนึ่งน่ะ 30 40 คันนะครับ ลามไปถึงฮอด 50 คันก็มีนะครับ เนี่ยเป็นบางเดือนนะครับ แต่ว่างานนี่มีทุกเดือนนะครับ เดือนละไม่ต่ำกว่า 30 คันต้องได้ผลิตนะครับ ภายใน 1 ปีต้องได้ผลิตนะครับ เดือนละ 30 คันนะครับ เพราะว่านะครับ บ่ว่าแต่จังหวัดใดนะครับ แทบทุกอำเภอพร้อมนะครับ ที่เฮาไปติดตั้งนะครับ พี่น้องเบิ่งในคลิปของผมก็ได้นะครับ มีคลิปให้เบิ่งทุกมื้อนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ในการติดตั้งนะครับ นี่ ทุกอย่างเลยนะครับผม 3M ของแท้นะพี่น้อง ที่ผมติดสะท้อนแสงให้ 3M หนึ่งม้วน หนึ่งม้วนเนี่ยไม่ใช่ถูกๆนะครับ นี่พี่น้อง ติดสะท้อนแสงให้พี่น้องเฮานะครับ เวลากลางคืนนะครับผม กลางค่ำกลางคืน เพราะว่าเฮารถเฮาแล่นเข้าบ้านเข้าซอง พอได้เห็นนะครับผม เป็นเซฟความปลอดภัยให้เฮาอีกเทื่อหนึ่งพร้อมนะครับ นี่ 3M ของแท้ 100% นะครับผมนี่ ของแท้เลยนะครับ จากบริษัท 3M แท้นะครับ บ่แม่นสั่งในเพจนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่สั่งในเพจนะครับ นี่ครับ ทุกอย่างนะครับ ของแท้หมดนะครับ เหล็กสีเขียวทุกอย่างนะครับ งานเชื่อมล้วนๆนะครับ ออกมาแบบคุณภาพนะครับผม โอเคพี่น้อง นั่นละ เดี๋ยวค่อยไปติดตามกันอยู่ที่อำเภอโพนทองนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นคันแรกนะครับ 47 แรงนะครับผม สวัสดีครับ